ดงคนดิบ บทที่ 13 ผู้แต่งอาจารย์มาลาคำจันทร์ เมื่อศพยังอยู่ เรือนศพก็มีคนพลุกพล่าน แต่พอศพถูกเผา เรือนศพก็กลายเป็นเรือนเย็น จนเยือกเย็นวังเวงสมชื่อ เงียบเชียบเปล่าหมอง เหลียวแลรอบบ้านมีแต่ความมืดดำ มีแต่ญาติใกล้ชิดสองสามคน มาพูดมาคุย พอไม่ให้เจ้าบ้านเปลี่ยวเหงาเกินไป น้อยล่ามันมาอีหอม วันดา บอกพลางทำท่าจะลุก พวกมึงอาจมีเรื่องคุยกัน กูไปก่อนนะ มึงอยู่กับกูนี่แหละอีวันดา คำหอมชำเลืองมองพ่อตัว พ่อเพื่อน พ่อหมอ และพี่ตัวที่ตั้งวงเหล้ากันอยู่ที่ชานเรือน แล้วพูดอีก กูขี้เกียจให้พ่อกูซัก น้อยล่าหยุดพูดคุยที่วงเหล้าชั่วขณะ คำวงเจ้าบ้านจำใจเทเหล้าลงแก้วขาวขุ่นยื่นให้ เห็นหน้ามันอคติพอกพูนในใจ มีแต่จะถมหนาถักแน่น เพราะมึงแท้ๆไอ้น้อยล่า มึงหลอกล่ายพลิกลิ้น มึงเอาหน้างามร่างดี มาหลอกมาล่อจนลูกกูแบ่งใจออกไปเป็นอื่น มันปันใจเป็นอื่นก็เพราะมึง ไอ้น้อยล่า ถ้าไม่ติดว่ากูเป็นเจ้าบ้านงานศพ กูจะเอาลูกซองไล่ยิงมึงเปิดหนีไปแล้ว น้อยล่าร่วมวง พอเหล้าหมด ก็ปลีกตัวมาเข้าร่วมกับวงผู้หญิง คำวงมองตาม แต่ไม่กล้าว่าคำร้ายกล่าวคำแรง ด้วยเป็นคองรีตหรือขนบธรรมเนียม สืบต่อกันมาว่างานศพเป็นงานส่วนกลางของหมู่บ้าน ใครดีใครร้ายอย่างไร ใครผิดพ้องหมองใจ ต้องเก็บไว้ก่อน คำหอมมีอาการคอแข็ง อดตัดพ้อต่อว่าคนรักด้วยสายตาไม่ได้ ไอ้หนุ่มรูปงาม เลยแต่ยิ้มเก้อ แล้วล้วงบุหรี่ออกมาจุดสูบ เดี๋ยวนี้โอ่อ่าแล้วนะพี่น้อย วันดาพูด ดูทีรึ เสื้อใหม่ กางเกงใหม่ ใส่นาฬิกาไซโก้ จุดบุหรี่สูบยาเป็นใหญ่เป็นโตไปเลยนะ ตั้งแต่มีแม่เลี้ยงสีดาเป็นคู่ อีห่าผีบ้าวันดา น้อยล่าชำเลืองมองคนรัก พูดอะไรอย่างนั้นวะ คนเขาลือกันทั่ว พี่น้อยกับมันนอนด้วยกันที่ชานทุ่ง ที่ดงเสื้อบ้าน ที่เหมืองขวาง ที่เรือนมัน จริงไม่จริง เอ็งเอาอะไรมาพูดวันดา จริงไม่จริง ไม่จริง สาบานสิพี่น้อย ไฟดับให้ชีวิตดับ วันดา เจ้าบ้านสาวติงเพื่อนเบาๆ เขาจะนอนกับใครมันเรื่องของเขา ว่าแต่มึงเถอะ คืนนี้มึงนอนเป็นเพื่อนกูหน่อย กูง่วงแล้ว คำหอม ไอ้หนุ่มรูปงามอดสะเทือนใจไม่ได้ เอ็งจะเกลียดจะชังพี่ไปถึงไหน ต่อหน้า พี่สาบานได้พี่รักเอ็ง พี่ไม่รักใคร ต่อให้เอ็งเป็นผีกระผีพายพี่ก็รัก พี่รักเอ็ง ไม่ใช่แค่เดือนแต่เป็นปี3 ปี 4 ปีมาแล้ว พี่รักแต่เอ็ง ผิดคำนี้ไป ขอให้พี่ตายโหงตายห่าเถิด ให้ฟ้าผ่า ให้แผ่นดินสูบ เดินย่ำหญ้า ขอให้ลุกเป็นไฟไหม้ตีน คำหอมก้มหน้า ใจคอหวั่นไหวอีกแล้ว นึกอดสูอับอายที่มันพูดต่อหน้าคนอื่น เลยลุกหนีเข้าเรือน น้อยล่าถอนใจตามหลัง วันดา ขยับตัวอีกคน มองข้ามหลังคนรักของเพื่อน แล้วตีหน้าหงิกงอ โน่นพี่น้อย เมียพี่น้อยตามมาแล้ว น้อยล่าเหลียวกลับ อีสีดาอีกแล้ว แบกหน้าอกหน้าใจ ขึ้นกระไดมา เข้าเดือนพฤษภาคม วันดาเริ่มแพ้ท้อง ร้องโอกร้องอาก กินอะไรเข้าไปก็คายออกหมด จนหน้าซีด หน้าเซียว ต่อเมื่อบ่ายๆอาการจึงดีขึ้น เดือนพฤษภา ซอมพอหลวงแตกดอกบานแดงเต็มต้น มะลิหลวงก็ตูมเต่ง แล้วเผยคลี่กลีบนวลหอมกระจาย ความร้อนแล้งยังไม่มีทีท่าว่าจะลาลด ผักไม้ใบหบ บ้างก็ตายเหี่ยวตายแห้งรอฝน ไม่ไหว ทุ่งกว้างมีแต่แดดร้อนเต้นเปลว ร้อนอยู่ประเปรี้ยง แม้แต่วัวควายก็อยากเล็มหญ้า ยามลมทุ่งผ่านก็เอากลิ่นเผาผากเข้ามาถึงหมู่บ้าน เนื้อนาแห้ง กระเทาะแตกเป็นปิ้งเล็กๆ แผ่นน้อยมองเห็นผิวหนังเหมือนคนเฒ่า เดือนนี้ฟ้าโหด อะไรอะไรก็ดูห้าวแห้ง พร้อมจะลุกเป็นไฟไปหมด แดดเดือนพฤษภาคมยังแผดเผาหนังหัว ดอกไม้ดอกหญ้าใดๆ ดูเหมือนจะวายหมด ยังอยู่แต่ดอกมะลิกลิ่นเกลี้ยง พอโลมเลี้ยงให้ชื่นใจได้บ้าง มะลิหลวงดอกตูมเต่ง พร้อมจะแต่งกลีบขาวนวลอ่อนละออเมื่อหัวค่ำ ครั้นรุ่งเช้าบานงาม แต่กลางดอกกลับเป็นสีช้ำเลือด แตกสาวยังไม่เต็มสาว กลับหมองช้ำคล้ำไคล มีมลทินเสียแล้ว มะลิดอกหลวงยังหมุนคลึงอยู่ในมือ กลิ่นอ่อนๆยังรวยริน แต่คนเด็ดดมหาได้ยกขึ้นสูดไม่ หน้าเคยผ่องกับเผือด ดวงตาเคยใสกับเศร้าหมอง มะลิหลวงกลายเป็นมะลิโรยไปเสียแล้ว วงช้ำคล้ำแดงกลางดอก เกินจะกลบเกลื่อนได้เสียแล้ว พ่อ คำหอมซบหน้าลงกับเข่า กดหน้าแนบเข่ากลั้นสะอื้นฝืนใจ เฉกเช่นทุกเช้าคำหอมตื่นมาก่อไฟนึ่งข้าวเป็นปกติ วิงเวียนในหัวเบาโหวงในท้องขบเครียดและหมกมุ่นกับปัญหาส่วนตัวที่แก้ไม่ตกจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ พอได้กลิ่นควันไฟก็ขยักขย่อนลุกไปคายของเก่าโอกอากความเครียดและความวิตกกังวลหลายเรื่องประดังประเดจนเธอตั้งรับไม่ทันเสียแล้วเสียย่าเสียตัวแล้วไหนจะเสียคนรักคนรักของเธอไปมีรักใหม่เสียแล้วเล่าลือกันอื้ออึงทั้งดงรกฟ้าว่าพบน้อยร่าที่ไหนต้องพบสีดาเหมือนเงาคู่ตัว ทุกเช้าพอมีเสียงโอกอากจากวันดาเธอก็เกิดอาการเกร็งในกระเพาะอ้วกแตกอยู่หลายวันจนคำวงสงสัย พักนั้นแกเข้าหน้าลูกสาวไม่ติดมันเอาแต่นั่งเจ้าเอาแต่มึนตึง เฉยชาผิดสังเกตถามไถ่มันก็ลุกหนีค่ำคืนอยู่กันสองคนพ่อลูกมันก็ปิดประตูลงกลอนแน่นหนาพ่ออยู่บนเรือนมันหลบลงล่างพ่อลงใต้ถุนมันแล่นหนีไปบ้านอีวันดาเจอกันจังหน้าอ้าปากจะถามจะทักมันก็เอาแต่สั่นเทาแล้ววิ่งหนีปิดหน้าร้องไห้ พ่อม่ายอยากได้เมียอดรนทนไม่ได้จึงไปวานนางจันเปงลูกสะใภ้นางอุ้มท้องโตโย้ย้วยมาเลียบเลียบเคียงเคียงอยู่ 2-3 วัน มึงเป็นมากี่วันแล้วฮึ 6-7 วันแพ้ท้องแน่ๆเลยมึง นางจ้องหน้าน้องผัวเขม็งถามจริงๆเถอะ มึงไอ้น้อยล่าผิดผีกันแล้วใช่ไหมข้าเปล่านะพี่เปง เปล่าแล้วมึงท้องได้ยังไงบอกมาเถอะ พี่เป็นพี่มึงนะผิดพลาดอย่างหนึ่งอย่างใดจะได้ช่วยกันแก้คิด ข้าไม่ได้ท้อง ไม่ท้องแล้วมึงรากแตกรากแตนทำไมข้าไม่รู้ คำหอมซบหน้ากับฝ่ามือ ดอกซอมพอทิ้งกลีบเกลื่อนพื้น ดอกเคยสวยบนกิ่งสูงร่วงซบถูกคนเหยียบคนย่ำท่ามกลางความเงียบเหงาเฉื่อยเหนื่อยของดงรกฟ้าท่ามกลางความเป็นไปเอื่อยเฉื่อยเหมือนสายน้ำหน้าแล้งเรื่องราวเล่าลือที่ต้นเพียงเบาบางก็เริ่มหนาหูอื้ออึงว่าน้อยล่ากับสีดาได้เสียกันแล้วอิ่นปากเปียกกระยิมอิ่มเอมแต่นางแสงเอ้ยแม่ของสีดากับหน้าหยิก นางพยายามเค้นเอาความจริงจากปากลูกสาวให้ได้แต่สีดาปากแข็งเชิดหน้าเย่อหยิ่งอ้างแต่ว่าใครมีปากอยากลือก็ให้มันลือไป เนื้อหนังเธอไม่ได้หลุดเป็นวิ่นๆตามคำลือ สีดายิ้มกลิ่ม แผนการกำหนดไว้แล้ว รอแต่โอกาส รอแต่ไก่อ่อนมาเข้าบ่วงนางงูอีกครั้งเท่านั้น จะรัดไว้ไม่ให้หลุดลอดไปได้เด็ดขาด ไอ้คำมาอีกคน เธอคิด กูต้องกำจัดมันซะก่อน อีหอมเสร็จมันแล้ว แพ้ท้องร้องโอกร้องอากแล้ว แต่เรื่องอะไร กูจะเสียเงินตั้ง500ให้มัน กูต้องออกไปอำเภอ ขึ้นโรงพัก พักนี้ กูต้องอยู่ใกล้พ่อเข้าไว้ เอาพ่อเป็นเพื่อน ไอ้คำมาก็ทำอะไรกูไม่ได้ แผนการถูกร่างคร่าวๆ นางงูกำลังเลื้อยเลื้อยช้าๆ เหมือนไม่เคลื่อนไหว นานอ้ายถูกลากเข้าร่วมแผนด้วย ทุกเช้าแกต้องตื่นไปตลาดเป็นเพื่อนลูกสาว สีดาขับมอเตอร์ไซค์พ่อนั่งในล้อพ่วง ทางมันเปลี่ยว บ้านเมืองร้อนร้ายขโมยขโจรชุกชุม เธออ้างกับพ่อเช่นนั้น ใจจริงไม่กลัวโจรผู้ร้ายคนไหน กลัวแต่ไอ้คำมา มันจะดักกลางทาง แล้วเถงทับย่ำยีเธอ ท่ามกลางข่าวลือ ท่ามกลางสายตาสอดส่องจับจ้อง คำหอม เอาแต่ซุกตัวหมกไหมตามป่าพุ่มป่าเครือในสวน สีดากลับแบกหน้าบานเริดเฉิดฉายอยู่ในเพิงขายของ น้อยล่าปลีกตัวไปเข้าวัด ไปคุยกับหลวงปู่ครูบา ไปหาน้ำเย็นดับร้อนรุ่มสุมอก ส่วนไอ้คำมา มันเองสงบคอยโอกาสอยู่ มันเองมีแผนการบางอย่างอยู่ในใจ เพียงแต่ว่าโอกาสและสถานที่ยังไม่เปิดให้เท่านั้น น้อยล่ากลัดกลุ้ม หน้าเข้มดูเคร่งเครียด ผมหยักดูยุ่งเหยิง เหมือนคนตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก รักคำหอม แต่ติดพันสีดา สีดาเองพัวพันเหมือนเชือกบ่วงคล้องคอที่สลัดอย่างไรก็ไม่หลุด รักคำหอม อยากไปหา แต่พ่อมันก็กีดกัน เหมือนหมาหวงก้าง ข้อสำคัญ คนเขาลือว่าคำหอมท้องเสียแล้ว คำหอม เอ็งท้องกับใคร กลัดกลุ้มสุมทับ หันเข้าหาเหล้า เมาเหล้าหน้าตึง ความต้องการประสาหนุ่มก็เรียกร้องหาทางปลดปล่อย บุ่มบามวู่วาม ไม่ไตร่ตรองหน้าหลังรอบคอบ ก็แต่งตัวไปหาสีดา ไปแล้วก็ถูกนานอ้ายกับนางแสงเอ้ย จับได้คาหนังคาเขา สีดาแอบยิ้มกลิ่มอยู่ด้านหลังของคนที่เธอรัก สมใจแล้วได้ทุกอย่าง เหลืออยู่แต่ไอ้คำมา เป็นเสี้ยนคอยตำตีน เฮ้ย ข่าวใหม่โว้ย พ่อแม่อีดาเรียกทองตั้ง5 บาทแน่ พ่อแม่อีดาเรียกทองตั้ง5 บาท ข่าวลือฟุ้งกระจายจากหัวบ้านไปถึงท้ายหมู่บ้านในชั่วเวลาเพียงควายกินหญ้าอิ่ม แดดเดือนพฤษภาคมยังร้อนจัด กระนั้นชุ่มเหมินกับเมียยังต้องฝ่าแดดแผดเปลวไปบ้านนานอ้ายนางแสงเอ้ยสองหนสามหนต่อรองกันไปทอง5 บาทลดเหลือ2 บาทขาดตัว พ่อต้องเอาที่สวนไปจำนองธ.ก.ส.นะไอ้ล่า ชุ่มเหมือนบอกลูกคนเล็กเงินเป็นหมื่นเองหาทางผ่อนเอาเองก็แล้วกันจะเป็นไรไปเล่าพ่อไอ้ล่าก็อินปากเปียกหน้าบานเป็นกระด้งเงินแค่หมื่นอีดาหา2 เดือนก็ได้สบายมาก หน้านางอินบานเป็นดอกไม้หน้าฝนเป็นไปตามที่นางคิดการไว้ทุกอย่างคนอย่างไอ้ล่าต้องขีดร่องให้มันเดินมันสุขสบายแล้วนางเองเล่าอินปากเปียกตาลอยฝันถึงซิ่นม่วงไหม กับสร้อยทองคล้องคอสีดาแต่งตัวสวยลงมาจากบ้านนางแสงเอ้ยออกปากถามแดดร้อนแดดแรงจะไปไหนเอง ว่าจะไปดงกำหน่อยดอกเบี้ยป้าจำไม่ส่งมา2 เดือนแล้ว ตรงไปใต้ร่มลำไยที่มอเตอร์ไซค์คาพ่วงจอดอยู่เรียกพ่อมาไขเกลียวปลดพ่วงออกตาเหลือบเห็นยางแบนแฟบเอาอีกแล้วกูเดือดร้อนอีกจนได้ อีพ่อไปเรียกไอ้สูตรให้ข้าทีเรียกมาทำไม ยางรถแตกสงสัยโดนตะปูอีพ่อนั่นแหละตอกเหล็กตอกตะปูคาทิ้งเกลื่อน บอกเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจำ มึงไปโดนมาแต่ไหนไม่รู้อย่ามาโทษพ่อมึงอีดา ไปไปบอกไอ้สูตรจูงรถไปปะตลาด ค่าปะรถ5 บาทค่าจ้างมัน5 บาทนี่ตัง ควักเงินให้พ่อเดินไปฉวยร่มดอกแดงห้อยหัวเสาแล้วเดินตัวปลิวออกจากบ้านนานอ้ายรับเงินแล้วไปหาไอ้สูตรไอ้คำมาหาแดกอยู่ที่นั่นด้วยพอรู้ว่าสีดาเดินตัดทุ่งไปบ้านดงกำก็หลีตาลงแล้วเบิกตาลุกวาว แดดยังร้อนงัวควายและผู้คนต่างเดือดร้อนกับความร้อนแต่สีดากลับฮัมเพลงในลำคออย่างเป็นสุขกลางร่มดอกแดงฝ่าแดดร้อนมาจากดงกำไปเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ด้วยไปสอบถามเลียบเคียงพ่อหลวงด้วยเธอแอบไปแจ้งความโรงพักให้ตำรวจมาลากคอไอ้คำมาไปเข้าคุก อีหอมท้องแล้วสีดาอยากตะโกนให้ก้องทุ่งไอ้มาทำธุระให้เธอเรียบร้อยแล้วใช้มันเสร็จเธอก็จัดการกับมันทันทีแจ้งความโรงพักว่ามันหลบคดีมากบดานที่ดงรกฟ้าให้ตำรวจลากคอมันไป เธอเองไม่ต้องเสียตัวให้มัน อีหอมท้องแล้ว อีหอมท้องแล้ว สีดาเงมงำ พร้อมใส่ทำนองริงโรดเข้าไปด้วย ห้ำหั่นศัตรูลงไปได้เด็ดขาด แถมยังได้น้อยล่าคนงามมาเป็นผัว กูได้ทุกอย่าง มีแต่คนฉลาดแหละวะ ถึงได้ทุกอย่างดังใจ มีแต่คนโง่อย่างมึงแหละอีหอม ผัวคนงามก็ไม่ได้กก แถมยังอุ้มท้องหาพ่อไม่ได้ กูบอกมึงแล้วอีหอม โง่เง่าดักดานอยู่แต่ดงรกฟ้า มีหรือจะสู้คนอย่างกูได้ กูคนรู้คนฉลาด กูค้าเก่ง กูเข้ากูออก เพื่อนกูมากมาย กูมีไว้ปรึกษา มึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของกูหรอกอีหอมเอ้ย แต่มึงเสือกจะมาสู้เลยต้องเจ็บตัว โลดลำพอง ราวจะลอยลมข้ามทุ่ง เดินตามทางทอดเชื่อม ระหว่างดงกำกับดงรกฟ้า แล้วลัดลงผืนนา ร่มดอกแดงเด่นตา แต่ไกล ตัดข้ามสันทุ่ง แล้วคนลำพองจนจะลอยก็ต้องชะงักกึก พี่คำมา หลบดีนักนะมึง แต่นึกหรือว่าจะหนีกูพ้น มันจ้องหน้าถมึงทึง อีหอมท้องแล้ว กูมาทวงสัญญา ได้พี่มา แข็งใจฝืนรับ ยิ้มหวานหวานเสน่ห์ หวังล่อให้มันเอออ ไปเอาที่บ้านดานะพี่ เงินติดตัวมาไม่พอ กูเปลี่ยนใจแล้ว มันหลีตาลง กูไม่เอาเงิน แต่กูจะเอามึง แม่ค้าจอมแผนการถอยกลูดกลูด คำมาอ่านเชิงนิดหน่อย แล้วย่างเข้าหา สีดาผลุนผลันหันหลังวิ่ง แต่มือรก คว้าแขนเธอได้ ก็กระชากกลับ คนเจ้าอุบายหวีดร้องเสียแต่สันทุ่งอยู่ห่างไกล เกินใครจะได้ยิน นึกเสียใจตัวเองที่ไม่ควรลัดทุ่งเลย น่าจะเดินตามทางอ้อมโค้ง แล้วค่อยวกกลับบ้าน แต่เธอก็ลัดทุ่งมาแล้ว เพราะมันใกล้กว่าเดินตามทาง ไอ้มา มันคงอ่านออก มันคงตามหลังหาตัวเธอมาหลายวันแล้ว พี่มาปล่อยข้าเถอะ ข้าให้1,000เอา มึงมันงูเห่า กูไม่เชื่อมึง สีดาดิ้นอีก มันกอดคลุกอยู่ชิด จะเอาปลายล่มทิ่มแทงก็ไม่ถนัด จะฟาดก็เกะกะ จะล้วงมีดเหน็บ ซึ่งพกติดกระเป๋าก็ไม่มี มือจะล้วง เหลือแต่เล็บกับฟันเป็นอาวุธ เธอข่วนหน้ามัน กัดใบหูมัน คำมาขัดใจ เลยกระทุ้งเข่าเข้าหน้าท้อง จนสีดาจุกเสียดตัวงอ จบบทที่ 13 ติดตามดงคนดิบบทที่ 14 หากผิดพลาดประการใด แม่พิมพ์ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ และหากมีข้อเสนอแนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ